วันนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านลับปิ้งย่างเกาหลีแถวรัชดาในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Shall We Meat บุฟเฟต์เกาหลีบาร์บีคิว บุฟเฟ่ที่นี่จะมีทั้งหมด ห้า ราคาด้วยกัน ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าว แล้วแต่ละแบบนี่ต่างกันยังไงล่ะ ก็ต้องบอกไว้เลยนะว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เขาจะมีอาหารเกาหลี แล้วก็มีเครื่องเคียงของทอดไม่อั้น สองร้อยเก้าสิบเก้า จะเพิ่มปิ้งย่างหมูสามชั้น แล้วก็เนื้อไก่เข้ามา แบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มปูม้าดอง แล้วก็กุ้งดองไม่อั้น ส่วน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต้องเลือกระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เลือกระหว่างเนื้อหรือซีฟู้ดนั่นเอง ส่วน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณกินได้ทุกอย่าง ไม่ต้องเลือกเนื้อหรือซีฟู้ด all you can eat ไปเลย และทุกราคารวมน้ำ refill แล้วครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของเนื้อแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็ผักต่างๆที่เราจะได้นะฮะในเซตนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อเนี่ยสวยแล้วก็มีชิ้นที่แบบพอดีคำ แต่ว่าก็จะมีความหนานิดนึงนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของเนื้อย่างเกาหลีอยู่แล้ว ส่วนกิมจิที่นี่นะฮะต้องบอกก่อน มันจะไม่หวานนำเหมือนบางร้านพวกบุฟเฟ่ตามห้างทั่วไปนะครับ ที่นี่กิมจิจะมีรสค่อนข้างเปรี้ยวเลยทีเดียว สำหรับผมมองว่ามันก็ดีอีกแบบนึง เพราะมันจะได้ช่วยเราตัดเลี่ยนได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะชอบแบบไหนนั่นเอง ส่วนน้ำจิ้มนะครับ ที่นี่ก็จะให้ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดจะแบ่งออกเป็น สอง รสชาตินะครับ มีแบบเปรี้ยวนำ แล้วก็มีแบบอมหวานนำนิดหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นซอสเกาหลีดั้งเดิมนะครับ เป็นซอสซัมจังนะ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นซีอิ๊วกินกับเกลือนะครับ สำหรับคนที่อยากได้รสชาติของเนื้อเน้นๆหน่อย แบบไม่ให้มีน้ำจิ้มอะไรมากลบนั่นเอง ส่วนสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้นั่นก็คือกระทะที่นี่นะฮะ ต้องบอกเลยชอบมากๆ เพราะว่ากระทะที่นี่เนี่ยเป็นแบบหน้ากว้าง ทำให้เราสามารถที่จะปิ้งผักไปด้วยนะครับ ปิ้งเนื้อหลายๆแบบไปด้วยในครั้งเดียวทำให้เวลาเรามาหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าบางร้านเนี่ยกระทะเล็กนิดเดียวปิ้งได้ สองสาม ชิ้นก็เต็มแล้วใช่ไหม สำหรับที่นี่ดีงามมากๆเลยในเรื่องของกระทะแล้วก็ไฟที่แรงตลอดเวลา confirm ครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ความน่าตื่นเต้นของที่นี่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ตอนที่คุณกำลังจะเช็คบิล คุณสามารถเล่น challenge สิบ วินาทีของทางร้านได้ด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มให้ได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ วินาที เราอาจจะได้กินฟรี ย้ำนะฮะ ทุกคนอาจจะได้กินฟรี และบอกเลยนะครับว่าวันที่ผมไปกินเนี่ยมีคนทำได้ด้วย แสดงว่าไม่น่าจะยากจนเกินไป ผมว่าทุกคนไปซ้อมกันมาให้ดี น่าจะทำได้กันนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมว่าร้านนี้เนี่ยอาหารก็จะมี feel แบบมีความเป็นเกาหลีดั้งเดิม วันที่ไปมีคนเกาหลีมากินหลายโต๊ะมากๆเลยแสดงว่าอาหารที่ร้านเนี้ยน่าจะเป็นแบบเกาหลีดั้งเดิม ถ้าใครอยากที่จะลองกินอาหารปิ้งย่างเกาหลีแบบดั้งเดิม ผมว่ามาที่เนี่ยไม่ผิดหวังเลย แล้วก็มีหลายราคาให้เลือกมากๆเลยครับ และถ้าใครสนใจเนี่ยเดินทางมาง่ายนิดเดียวนะฮะร้านตั้งอยู่รัชดาซอยสามแยกที่หนึ่งแต่มันมีวิธีมาง่ายกว่านั้นครับ ถ้าคุณมาด้วยรถสาธารณะลง เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าฝั่งฟอร์จูนได้เลย และถ้าใครขับรถมาเอารถมาจอดที่ฟอร์จูน ลงบันไดเลื่อนจนเจอประตูของโลตัสนะครับ ออกมาจะสุดห้างพอดี แล้วมองไปทางด้านซ้ายก็จะเห็นถนนเล็กๆเดินเลาะเข้าไปข้างๆห้างนะครับ เดินไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุด้านข้างห้างนะครับ ซึ่งเป็นซอยชุมชนต่างๆ แล้วเราจะเห็นเซเว่นนะครับที่หน้าปากซอย เราเดินเข้าไปเลยครับ อีก ห้าสิบ เมตรถึงร้านแน่นอนไปไม่ยากเลย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ